ด้านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยก็แสดงความเสียใจในปมคดีตากใบที่จะหมดอายุความลงในวันนี้นะคะแม้ว่ารัฐบาลนั้นจะพยายามเร่งติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุในคดีนี้พร้อมกับเตรียมนำบทเรียนนี้ศึกษาทบทวนป้องกันเหตุในอนาคตค่ะขณะเดียวกันนะคะก็เชื่อว่าไม่มีปัญหากรณีที่ UN นั้นแสดงความกังวลต่อคดีนี้ค่ะ
ท่านคะแต่ล่าสุดทาง UN นะคะเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องคดีตากใบที่ปล่อยให้หมดอายุความเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยให้หมดอายุความมันหมดอายุความ
ค่ะ
เราก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่บางอย่างเราคิดว่ามันก็ได้พยายามทำแต่ว่าเราก็เสียใจที่เราไม่สามารถทำให้มันบรรลุผลได้นะครับ ก็สิ่งที่ UN แสดงความเห็นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แสดงความเสียใจก็เราก็เสียใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ทั้งหมดนี้ก็ต้องให้มันค่อยๆดูว่าจะแก้ปัญหากันได้ยังไง
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังหวังรอปาฏิหาริย์ที่พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 รวมถึงผู้ต้องหาและจำเลยรวม 14 คนในคดีตากใบจะเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีทางกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลในวันครบรอบ 20 ปีกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งจะหมดอายุความในวันนี้ค่ะ นายภูมิธรรมอ้างว่ารัฐบาลพยายามดำเนินการทุกวิถีทางในการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาและจำเลยแต่ไม่เคยติดต่อเข้ามอบตัวกับทางตำรวจใดๆทั้งนี้จะนำบทเรียนที่เกิดขึ้นนี้ไปศึกษาทบทวนรายละเอียดต่างๆ
เมื่อวานอยู่ที่ ลานพระรูป
โดยเฉพาะกระบวนการแก้ไขปัญหาในอนาคต
อย่างคดีนี้เองนะคะเป็นคดีที่เกิดขึ้นเนาะรัฐบาล
แต่เรื่องนี้ก็ยังเป็นข้อมูลของสองฝ่ายค่ะ
ทักษิณนะคะถึง ท่านนายก
จึงอยากจะไปทบทวนความคิดเห็นของทุกฝ่ายให้ตกผลึกก่อน
สุรยุทธ์นะคะแล้วก็ท่านนายก ยิ่งลักษณ์แล้วก็มีการ ได้ ชดเชยค่าเยียวยา
ขณะที่นายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศชี้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการยุติธรรมของไทยและเป็นวันสุดท้ายของการครบกำหนดในคดีตากใบซึ่งเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญที่จะเป็นตัวชี้วัดว่า
ใดๆ
กระบวนการยุติธรรมของไทยนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากน้อยเพียงใดค่ะ และในช่วงเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ถือเป็นโอกาสแห่งปาฏิหาริย์ที่จะเห็นกระบวนการยุติธรรมประสบความสำเร็จแม้มันจะน้อยนิดแต่ว่าถ้าคดีตากใบมีความชัดเจนเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมสามารถเดินต่อไปได้ก็เชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเห็นสันติภาพสันติสุขชายแดนใต้จะมีความหวังมากยิ่งขึ้นค่ะ